วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าการสร้างคอนเทนต์สายวิชาชีพอย่างเรื่องประกันบน TikTok เนี่ย ให้มันปัง มัน work เขาทำกันยังไง เพราะนี่คือแพลตฟอร์มที่เปลี่ยนโลกการตลาดไปเลยจริง ๆ หลายคนน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้นะครับ คือทำคอนเทนต์ลง Facebook เนี่ย โอ้โห ผู้ติดตามขึ้นช้ามาก แต่พอหันไปดูใน TikTok โอ้โห บางคนคือโตเร็วแบบก้าวกระโดด ยอดวิวเป็นแสนเป็นล้าน อย่างในภาพที่เราเห็นกันอยู่นี่เลย มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาในใจคนทำคอนเทนต์อย่างเราๆว่า เอ๊ะ หรือว่าจะต้องเปลี่ยนเกมแล้ว จะสู้ต่อที่เดิม หรือจะลองไปที่ใหม่ดี งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกก่อนเลยครับ คือเรื่องของกำแพงที่เรามักจะไปชนบนแพลตฟอร์มเก่าๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี คือมันเหมือนเราพยายามเข็นครกขึ้นภูเขาเลยใช่ไหมครับ กว่าจะได้ผู้ติดตามใหม่แต่ละคน กว่าจะได้ไลค์ได้แชร์เนี่ย มันเหนื่อย มันช้า และบางทีมันก็น่าท้อใจมากๆเลย แต่ทีนี้แหละครับ TikTok มันเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างเลยด้วยสิ่งที่เรียกว่าอัลกอริทึมสุดฉลาดของมัน เรามาดูกันว่ามันทำงานยังไง ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเราถึงไถ TikTok แล้วหยุดไม่ได้ อะไรที่ทำให้มันน่าเสพติดขนาดนั้น คำตอบง่ายๆเลยก็คือ มันรู้จักเราดีกว่าเพื่อนสนิทซะอีกครับ คือ เอ ไอ ของมันเนี่ยฉลาดมาก มันจะคอยดูเลยว่าเราสนใจเรื่องอะไร เราดูคลิปไหนนาน พิมพ์ค้นหาคำว่าอะไร แล้วมันก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาจัดคอนเทนต์ที่ใช่ที่สุดมาเสิร์ฟให้เราถึงหน้าจอเลย คำถามต่อมาก็คือ แล้วมันไปรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าเราชอบอะไรขนาดนั้น โอ้โห มันดูทุกอย่างเลยครับ ไม่ใช่แค่ข้อมูลในโปรไฟล์เรานะ แต่มันดูไปถึงว่าเราอยู่ที่ไหน เราใช้แอปยังไง กดไลค์คลิปไหน ดูคลิปไหนซ้ำๆ แถมยังตามไปดูพฤติกรรมของเรานอกแอปอีกด้วย คือมันเก็บข้อมูลหมดเลย เพื่อที่จะเข้าใจเราให้ได้มากที่สุด โอเค พอเรารู้เบื้องหลังของมันแล้ว ทีนี้มาเข้าเรื่องสำคัญกันดีกว่าครับ คือกลยุทธ์ที่เราจะเอาไปใช้สร้างช่องให้ปังได้จริง ๆ แผนทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราสรุปมาให้ง่าย ๆ เลยเป็น สาม สเต็ปครับผม หนึ่ง. เปิดช่องให้ติดลมบนก่อน สอง. คือต้องเก่งเรื่องคอนเทนต์จริง ๆ และ สาม. ปรับแต่งคลิปของเราให้เป๊ะปังที่สุด สเต็ปแรกเลยนะครับ คือการเปิดช่อง เป้าหมายแรกของเราคือ ต้องมีผู้ติดตามให้ได้ พัน คน ช่วงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะ TikTok เขาจะมีช่วง golden period ที่จะช่วยดันช่องเปิดใหม่เป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมคอนเทนต์ดีๆ ตุนไว้เลย ซึ่งแน่นอนครับ ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหน สุดท้ายมันก็กลับมาที่คำพูดเดิมๆ ที่ว่าคอนเทนต์คือราชาอยู่ดี เพราะต่อให้ เอ ไอ ฉลาดแค่ไหน แต่ถ้าคลิปเราไม่น่าสนใจ ก็ไม่มีใครดูอยู่ดี จริงไหมครับ แล้วคอนเทนต์ที่ดีมันเป็นยังไง ง่าย ๆ เลยครับ คือเราต้องตอบคำถามพวกนี้ให้ได้ คลิปของเราให้อะไรกับคนดู มันช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้บ้าง แล้วมันดีพอที่คนจะอยากคอมเมนต์ อยากแชร์ต่อเองโดยที่เราไม่ต้องไปขอหรือเปล่า มาถึงสเต็ปสุดท้ายคือการขัดเกลาคลิปของเราให้คมกริบเลย หนึ่ง คลิป หนึ่ง ประเด็นพอ ไม่ต้องยัดเยียด เปิดคลิปมาต้องมีประโยคเด็ดดึงคนดูให้อยู่หมัด ที่สำคัญเลยคือ ไม่ต้องมาสวัสดีครับ ให้เสียเวลา เข้าเรื่องเลยแล้ว แล้วก็ปิดท้ายด้วยการชวนคนดูมาไลค์มาคอมเมนต์กัน แล้วรู้ไหมครับว่าควรโพสต์บ่อยแค่ไหน คำแนะนำคือ วันละ สาม คลิปคุณภาพ ใช่ครับ สาม คลิปเลย เพื่อบอกให้ เอ ไอ รู้ว่าช่องเราเนี่ยขยันและมีของดีนะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างครับว่า อะไรที่ควรทำและอะไรที่ไม่ควรทำเด็ดขาด เพื่อให้ช่องของเราปัง ไม่ใช่พัง ในตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ฝั่งซ้ายคือสิ่งที่คนทำแล้วรุ่ง คือขยันโพสต์ ใช้แฮชแท็กเป็น คุยกับคนดูตลอด ส่วนฝั่งขวานี่คือทางตันเลยครับ ทำคอนเทนต์แบบจับฉ่าย ไม่มีความสม่ำเสมอ แล้วที่สำคัญคือไม่เคยไปตอบคอมเมนต์คนดูเลย แบบนี้ก็ไปต่อยากครับ เรื่องแฮชแท็กนี้ก็เป็นอีกจุดที่คนพลาดกันเยอะมากนะครับ ต้องคิดแบบนี้ครับว่าแฮชแท็กมันไม่ใช่แค่คำเท่ๆนะ แต่มันคือป้ายบอกทางให้ เอ ไอ เลยว่า เฮ้ย ช่วยเอาคลิปนี้ไปส่งให้คนกลุ่มนี้ดูหน่อย ถ้าเราติดป้ายผิด คลิปเราก็หลงทางสิครับ แล้วนี่คือตัวเลขที่น่ากลัวนิดหนึ่งนะครับ มีข้อมูลบอกว่าถ้าคลิปไหนได้ยอดวิวน้อยกว่า ร้อย วิว TikTok จะมองว่าคลิปนั้นเป็นคอนเทนต์ที่ไม่มีคุณภาพไปเลย โหดเหมือนกันนะ สุดท้ายแล้วมันก็มีข้อคิดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งครับ คือในโลกที่หมุนเร็วอย่าง TikTok เนี่ย ใครที่ลงมือก่อน ใครที่เข้าไปจับตลาดเฉพาะกลุ่มได้ก่อน คนนั้นมักจะโตเร็วกว่าคนอื่นเสมอ ทั้งหมดที่เล่ามาก็เป็นเหมือนแผนที่นะครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดก็คือ แล้วก้าวแรกของแต่ละคนที่จะเริ่มสร้างช่องของตัวเองบน TikTok ให้มันทรงพลังคืออะไร